ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อยู่ที่ Natural Joy Vision นะคะ วันนี้ก็พามาชมมุมอีกมุมหนึ่งของที่ศูนย์ของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวให้แพนไปนิดนึงนะคะอ่ามีคนสวยอยู่ข้างใน โอเค แล้วก็แพนนี้หน่อยค่ะ นี่ก็เป็นน้ำที่ทำไว้สำหรับวันนี้นะคะเป็นโคเพลสนะคะ ก็คือน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนะคะ ซึ่งเราทำกันใหม่สดทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยคือเราเริ่มที่จะพัฒนา Product ขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นสมูทตี้นะคะ ซึ่งน่าตื่นเต้นมากๆเลยที่อยู่ที่เขากำลังจะเริ่มทำอยู่ แต่วันนี้อยากจะพามาแนะนำวัตถุดิบที่เราคัดสรรมานะคะ ก็จะเป็นพวกออร์แกนิกทั้งหลายเลย ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมี kale นะคะ ซึ่งเป็นคะน้านะคะที่ฮิตมากที่เมืองนอกนะคะ celery นะคะแอปเปิลนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้กากอะไร เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูห้องห้องเหมือนห้องครัวใหม่ pantry ใหม่ของที่ Natural Joy Vision เลยนะคะ ดูว่านี่เป็นจริงๆเป็นกระจกนะคะคือทุกอย่างเนี่ยปิดเสียงหมด เพราะว่าสมัยก่อนเวลาเราฝึกตากันเนี่ยจะได้ยินเสียงปั่นน้ำเนี่ยหรือทำคั้นน้ำเนี่ยเสียงดังมากๆ ตอนนี้ก็เลยมีห้องที่สวยงาม เดี๋ยวกล้องลองแพนเข้าไปดูมุมต่างๆ อ่านี่เป็นห้องครัวเลยนะคะ นี่จะเห็นว่าเราทำประตูไว้สองทางนะคะ เพราะว่าที่ซิงค์ข้างหลังเนี่ยค่ะ คือจะไม่อนุญาตให้ใช้พวกน้ำยาล้างจานเลยนะ เราจะมีซิงค์อีกอันหนึ่งซึ่งอยู่ในห้องถัดไปนะคะ เดี๋ยวมาตามมาเลยก็ได้ค่ะ ปกติจะไม่ได้เปิดให้ใครดูแต่ว่าอันนี้พิเศษสำหรับลูกค้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ที่เราสามารถที่จะใส่ใช้พวกน้ำยาล้างจานได้ แต่ตรงนี้เวลาเราล้างผักผลไม้นะคะ ซึ่งเป็นสองซิงค์เนี่ย เดี๋ยวแผ่นเข้าไป ก็จะห้ามใช้น้ำยาล้างจานบริเวณนี้เลยนั้นทุกอย่างก็จะสะอาด แล้วเวลาเราล้างผักผลไม้วัตถุดิบก็จะล้างด้วยน้ำหมักก่อนนะคะ ซึ่งเป็นน้ำหมักที่เราทำขึ้นเองนะคะ แล้วก็ใช้เบกกิ้งนะคะ ล้างกี่นาทีคะ <laughs> แอปเปิลเขียวนี่กี่นาที
เอาก๋วยเตี๋ยวเราแช่ไว้สองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงแล้วก็ขัด
อ่าคนนี้บอกแล้วนะคะ แอปเปิลเขียวล้าง
สามใช่
สองสองถึงสามชั่วโมงนะคะแช่
ใช่แล้วก็ไปขัด
แช่น้ำหมักที่เราทำขึ้นเองนะคะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่อะไรอีก ขัดด้วย ขัดเปลือกอย่างดีนะคะงั้นที่นี่ปลอดภัยมากๆ วันนี้ก็คือน่าตื่นเต้นคือเราทำสมูทตี้นะคะ มีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเลย ชื่อคุณน้ำ ขอต้องอ้างว่าระดับโลก เพราะว่าคุณน้ำมีประสบการณ์จาก แบบ wellness นะคะ ที่โด่งดังจากต่างประเทศ คุณน้ำเป็นผู้เหมือนไป ทำ set up business set up ให้นะคะ อันนี้ก็เลยมีสูตรที่ อร่อยอร่อยมาให้ลูกค้าของเรา แล้วจริงๆ เมื่อเช้าก็มีผู้ปกครอง <laughs> คุณแม่น้องเฟยได้ทานชิมกันไปแล้วนะคะแล้ววันนี้อยากจะพูดถึงวัตถุดิบที่เรามีใส่โยเกิร์ตด้วยนะคะ โยเกิร์ต นะคะ มีอะไรอีกนะเนี่ยในนี้ มีอะไรที่แบบว่า แปลกๆเยอะ อันนี้ ghee butter นะคะ เนยบริสุทธิ์ เดี๋ยวดูนี่อันนี้ผักที่เมื่อวานนี้มีก็เตรียมไว้เลยก็จะเป็น
ถอดน้ำแข็งให้หน่อยเก
คะน้า
เกลา
เดี๋ยวคุณน้ำช่วยหยิบผักมาโชว์นิดนึงได้ไหมคะ
แข็ง
มี
Kale เป็น organic kale นะคะ อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตหาย
เอาไหม
อ่า แล้วก็จะมีเป็น celery ที่เป็น organic celery เหมือนกัน แล้วก็เรามีการล้างล้างแล้ว แล้วก็มี green apple อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็จะมีเป็น หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็
หน่อไม้ฝรั่ง
อ่า แล้วก็เรามีเป็นแตงกวา
แตงกวานะคะ
ทุกอย่างนี้ออร์แกนิกนะคะ ที่ที่ที่เราใช้เป็นออร์แกนิกหมดเลย
เป็นออร์แกนิก แล้วก็มีอันนี้เป็นอะไรคะ
เป็น organic grass fed grass fed milk
เป็น นม
ใส่ประมาณนั้น
เป็น whole milk
อันนี้คนที่แพ้นม
อ่าไม่ค่ะเอาแค่สามสี่
โอเคลง
คนแพ้นมก็ทานได้
ก้อน คนแพ้นมไม่ควรจะทานค่ะถ้าแพ้ถ้าแพ้นมเนี่ย
อ่ะไม่ควรทาน
เราจะใส่เป็น coconut oil เราใช้เราเปลี่ยนเป็น
อืม
coconut oil แทนนะคะ โอเค
แล้วก็ตัวนี้ที่เมื่อวานนี้
ตัวนี้เป็น เอ็ม ซี ที oil ตัวนี้จะเป็น brain food เป็นเป็นตัวที่ร่างกายดูดซึมง่ายแล้วก็ ร่างกายสามารถเอาไปใช้ได้เลย แล้วมันเป็นอาหารของสมองค่ะ ช่วยให้
อืม
brain enhance performance ของของสมองเราค่ะ
อืม
cognitive function อะไรเงี้ย ค่ะ
คือมี product ที่อยากแบบโอ้โหเราใช้เวย์โปรตีนด้วยในบางสูตรใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้คือ coconut milk นะคะสำหรับ
กะ กะทิ
กะทินะคะที่
ทิไทย
กะทิไทยเรานี่เองนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่แพ้นม และอันนี้คุณน้ำช่วย บอก
อันนี้เป็น nutrition nutritional yeast ซึ่งมี high เอ่อวิตามิน
เป็น
บี สิบสอง ค่ะ
มี บี สิบสองเยอะนะคะ
ใช่ บี สิบสองเยอะ
สำหรับพวกกลุ่มที่ปลายประสาทต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เหน็บชา
เน็บชา
ใส่นี่อะไรคะ organic chai มี chia seed ด้วย กลิ่นนี้จะออกแบบอินเดียหน่อยไหม <laughs> ชัยเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่
เป็น
ช่วยอะไรคะ
สมูทตี้ที่ที่เราจะทำที่นี่ก็คือเป็นสมูทตี้ที่เหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานหัวใจความดัน หรือว่าคนที่เป็นโรคประจำตัวต่างๆ แล้วก็ หรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเยอะ ถ้าเพราะว่าตัวนี้เราไม่ใช้น้ำตาลเลย
อืม
เราไม่ใช้น้ำตาลเลยเพื่อที่จะช่วยให้ คนที่กินสามารถควบคุมควบคุมระดับของอินซูลินได้ แล้วก็ควบคุมน้ำตาลได้ค่ะ ถ้ากินเป็นคอร์สเนี่ยสักประมาณหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ อาจจะ คนที่กินเนี่ยจะเห็นผลว่า ระดับน้ำตาล stable มากขึ้น เราเราเราทดลองในกลุ่มที่เป็นเบาหวานหัวใจความดัน เจอว่าคนที่เป็นเบาหวานผ่านไปหนึ่งเดือนครึ่ง จากที่ต้องฉีดอินซูลินเช้าเย็น แล้วก็ ทานยามื้อละ สิบหก เม็ด
อืม
ผ่านไปหนึ่งเดือนครึ่งเขาไป follow up กับคุณหมอประจำตัวที่ดูแลด้านเบาหวานของเขานะคะ
อืม
เจอว่าต้องต้องงดฉีดอินซูลิน แล้วก็ยาจากที่ทาน
อืม
สิบหก เม็ดก็คือลดเหลือ สี่เม็ด
อืม
ซึ่งกลุ่มที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราจะเจอแบบนี้ ค่อนข้างเยอะนะคะว่า ทาน อาหารที่เป็น low carb หรือว่า non carb สักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยให้ร่างกายปรับได้
อืม
แล้วก็มันจะมีการ ควบคุมอินซูลินได้ดีถึงขั้นที่ คุณหมอ ก็คือไม่ให้ฉีดอินซูลินต่อเนื่องแล้วค่ะเพราะว่าร่างกายมันมัน balance แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือมันช่วยแบบ
ใช่ค่ะ
ลดอยู่แล้วลดน้ำตาลแล้วก็ดีท็อกซ์ไปด้วย
มันมันช่วยเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวไหนที่ไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินที่
อืม
ที่มันมากมันมันมากในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานมันมันมีการกระตุ้นการหลั่งอินซูลินที่ที่สูงเกินไป
อืม อืม
แล้วพอเรากินอะไรที่มันเป็น low carb ก็จะมีการปรับ
ค่ะ
ร่างกายจะมีการปรับแล้วก็ร่างกายไม่ต้องใช้การช่วยเหลือจากภายนอกอีกเพราะเขาทำงานของเขาได้ได้
อืม
balance มากขึ้นค่ะ
แต่ว่ามันเห็นผลปุ๊บปั๊บเลยเหรอคะ
เห็นผลปุ๊บปั๊บไหม
ถ้าจะมา
ถ้าถามว่าวันสองวันเห็นผลไหมไม่ มันจะเห็นผลในด้าน ถ้าถ้าทานไปช่วงสองสามวันแรกจะมีอาการหงุดหงิดนิดหน่อยเพราะว่าบางคนจะมีอาการบอกว่าเป็นเป็น
อืม
เป็น addict
ที่ติดที่ค่ะ
to carb ใช่ค่ะ เป็นเป็นอาการติดติด
พวกแป้ง
ติดพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตหรือว่าความหวาน
ค่ะ
อ่ามันจะมีอาการหงุดหงิด อาการคล้ายๆกับคนที่เสี้ยนยาหรือว่าเลิกเลิกใช้ยาเสพติด
ค่ะ อืม
ช่วงระยะแรกช่วงระยะลงแดงนะคะ
อืม
อพอผ่านไป พอผ่านช่วงนี้ไปได้อะร่างกายมันจะมันจะ stable แล้วก็มันจะไม่ค่อยมีอาการ พวกนี้แล้วก็ การหิวการอยากอาหารเนี่ยมันจะไม่เยอะเกินไป
อืม
คือปกติเราจะบอกว่าโอ้อยากอยากกินอยากกินอยากกิน คือกินบอกว่าไม่หยุดบอกว่าหยุดตัวเองให้กิน
อืม
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอพอพอกินอาหารที่มันเป็นพวก low carb หรือว่า non carb ไปสักพักหนึ่งเนี่ย ร่างกายมันจะมันจะปรับ
ปรับได้
ปรับตัวเองได้ใช่ค่ะ มันจะไม่มีการไปกระตุ้น
มันก็จะไม่ไม่มีความอยาก
ต่อมต่อมความหิวใช่ มันจะไม่มีการไปตุ้นกระตุ้นฮอร์โมน
แล้วเรา replace เรา
ที่ทำให้เราอยากหิว ซึ่ง
ด้วย
อีกอย่างหนึ่ง
ธรรมชาติทั้งหมดเลยอาหารออร์แกนิก
ใช่แล้ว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 สูตรที่เราทำเนี่ย nutrition ค่อนข้างครบ โปรตีน ไขมันคาร์โบคาร์โบคาร์โบไฮเดรตลด ลดลงเยอะ แต่ว่า เราไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้ทำเป็นระยะเวลาที่นาน
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็คือไม่ไม่แนะนำแบบว่ามาให้ดื่ม อะไรแบบว่าเกินสัก
ไม่ให้ไม่ให้ทำตลอดชีวิต
สักหนึ่งหนึ่งสัปดาห์อะไรอย่างนี้
ให้ลองให้ลองช่วงเริ่มช่วงเริ่มต้นลองหนึ่งสัปดาห์
ก็ลองได้ แต่ไม่ใช่ว่าในหนึ่งปีนี่
เอ่อคือ
ดื่ม
eventually ก็คือทุกคนต้องกลับไปทานแบบ
ค่ะ
balance
ค่ะ
แต่ว่าช่วงแรกเนี่ย การทาน low carb หรือว่าการทานสมูทตี้สูตรของเราเนี่ย มันจะช่วยร่างกายให้ปรับ คุณต้องมีจุดเริ่มต้นก่อน พอร่างกายมันปรับได้มันอยู่ตัว
อืม
แล้วร่างกายมันทำงานของมันได้เอง โดยที่ไม่ต้องอาศัยยาหรืออะไรจากภายนอกเข้าไป กระตุ้นเยอะนัก หลังจากนั้นคุณค่อยกลับไปกินแบบ balance healthy Thai food ตามปกติก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอต่อด้วยพวกที่เรา มี
แล้วก็จะมีเป็น flax seed นะคะ
product
แล้วก็จะมีเป็น nutritional yeast ที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วเราก็จะมีเป็นพวก spirulina chlorella มี green มีแบบว่า organic green tea อ่าซึ่งซึ่งเราใช้ซึ่งเราใช้แต่ละอย่างเนี่ยก็คือมา
อืม
อ่ามาช่วยมาช่วยสร้างสูตรที่มันไป anti inflame ร่างกายแล้วก็เป็นสูตรที่เหมาะมันจะมีบางสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่
อืม
ไม่มีเรื่อง เหนื่อยง่าย หรือว่าเป็นเป็นกลุ่มที่เป็น chronic fatigue อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ร่างกายได้รับ amino acid ไม่เพียงพอ เป็นเป็นที่น่าตกใจนะคะว่าคนไทยเนี่ยพอเราตรวจร่างกายเจอว่าหลาย ๆ คนเนี่ยทานทานโปรตีนไม่พอ ร่างกายขาด amino acid
อืม
แล้วก็มันทำส่งผลให้ร่างกายมันย่อยพวกแป้งกับไขมันได้ไม่ดี ก็ทำให้บอกว่าเราเราบอกว่า
อืม
ได้ส่วนเกินมาค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเรา เราต้องต้องช่วย หลายๆคนกลัวว่าถ้ากินเป็นพวกโปรตีนเสริมมันจะไปเพิ่มกล้ามเนื้อเยอะเกินไปหรือเปล่าทำไมอ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วหลายๆคนไม่รู้ตัวว่าเขาขาดอยู่
อืม อืม อืม
เราก็ต้องเสริมให้เรามีสูตรที่เสริมให้ตัวนี้จะไปช่วยให้เขามี มีมีแรงมี energy เพิ่มขึ้นแล้วก็มัน anti inflammation ในร่างกายถ้าเป็นกลุ่มที่เบาหวานหัวใจความดันยิ่งดีเลยเพราะว่ามันจะไปช่วยลดการอักเสบในร่างกายลงได้
ค่ะ แล้วเด็กๆดื่มได้ไหมคะ
เด็กๆดื่มได้ค่ะเด็กๆดื่มได้แต่ว่าไม่แนะนำว่าควรจะดื่ม เป็นเป็นสิ่งเดียวเป็นประจำเพราะว่า
ปริมาณ แต่อย่างเช่นถ้ามาบริหารตาที่เนี่ย
มัน เด็กเด็กต้องการ
เราดื่ม
ถ้าเป็นเด็กที่เป็นโรคเนี่ยโอเคเลยค่ะ perfect แต่ว่า
ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นเบาหวานหัวใจความดันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กที่ ทั่วๆไปอ่ะ
ทั่วๆไป
ไม่แนะนำให้ให้ดื่มเป็นเป็นปกติให้ให้ให้ทานอย่างอื่นให้ทานเป็นจูซเป็นอะไรด้วยเพราะว่าเขายังต้องการร่างกายเขาใช้
อ๋อให้ จูซแทน
energy เยอะกว่าเราค่ะร่างกายต้องการ energy เยอะ
โอเค แต่ถ้าถ้ามาแล้ว คุณพ่อคุณแม่สั่งแล้วชิมดื่มด้วย
ได้ค่ะก็คือถ้าเข้ามาแล้วเขาไม่ได้ลงเป็นพอ
แต่รสชาติมันคืออร่อยมากอะ <laughs> มันเหมือนสมูทตี้แต่เราก็อาจจะมี
<laughs> รสชาติมันเหมือน
healthy smoothie ให้เด็กๆด้วย
มี healthy smoothie ให้เด็กๆด้วยค่ะได้
ค่ะเดี๋ยวมี ค่ะ โอเค
จะจะมีเป็นสูตรให้เด็ก
ใช่เดี๋ยวเรางั้นงั้นคิดสูตรให้เด็กด้วยกันอันนี้นิดนึงว่าเรา
smoothie เด็ก
ทำไปละ
ตัวนี้เป็นอ่าเป็นอ่า
นะคะ
berry mix เป็น berry mix ที่อาจจะไม่หวานไม่หวานจะเป็นเป็น
ค่ะ แต่กินแล้วมันมีความแบบว่า
berry mix ที่ ที่มีคอลลาเจนใส่คอลลาเจนไปเยอะค่ะ
ค่ะใส่คอลลาเจนด้วยผิวสวยเต่ง
ทานแล้วผิวเต่งตึง
ตึง
<laughs> มี
ย้อนวัย
ยอดไว้
<laughs> อย่างนี้เด็กก็ไม่ให้กินเนาะสูตรนี้เอาให้เด็กกินคอลลาเจนได้
คอลลาเจน mix ทานได้ค่ะทานได้แต่ว่า แต่ว่าถามว่า ถามว่าควรจะกินแบบว่าอย่างเดียวหรือว่าอย่างเดียวอย่างเดิมแล้วไม่กินอย่างอื่นไหมไม่ไม่ควรก็คือถ้าเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วมีโรคประจำตัวเบาหวานหัวใจความดันเนี่ย แนะนำว่าควรจะกิน กินเป็นสูตรไปเลยก็คือวันหนึ่งสักประมาณ สี่ถึงห้า ห้าโดห้า ห้าแก้ว
อืมอืม
แล้วก็กินไปสักหนึ่งอาทิตย์แล้วก็หนึ่งน้ำหนักลดลง brain brain performance จะดีขึ้นก็คือ สมองมันจะแล่นไวขึ้นมันจะโฟกัสจะดีขึ้นการ
อืม
ความเขาเรียกว่าอะไรสมาธิจะดีขึ้นแล้วก็ creative thinking หรืออะไรเงี้ยค่ะจะดีขึ้นถ้าเป็นเด็กเนี่ย
อืม
แนะนำให้กินเป็นเป็นตัวที่มีจูซที่มีแบบน้ำตาลจากผลไม้ตามปกติดีกว่าค่ะ
อืม
เพราะเขาต้องการพลังงาน
ใช่ใช่
ที่นอกเหนือจาก
ค่ะ
ค่ะ
โอเคก็เหมือนได้ไอเดียนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เราอยากจะ เรียกว่าอะไรอ่ะคือคือตั้งใจเลยที่จะทำขึ้นมานะคะแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ดีมากๆเลยนะคะ
ดีเลยค่ะสรร สรรหาวัตถุดิบออร์แกนิก
นี่คือ วันนี้ก็พิเศษบุกเข้ามาถึงในห้องนี้เลยนะคะซึ่งเก็บเสียงอย่างดีเลย ข้างนอกบริหารตานะคะ แต่ว่า นี้มีกระจก เสียงทุกอย่างปิดอยู่ในนี้ ปั่นก็อาจจะได้ยินมานิดหน่อยแต่ว่าน้อยมากๆ
ไม่ได้
เพราะว่าใช้ ทำพื้นที่ตรงนี้เหมือนห้องห้องโรงเรียนดนตรีนะคะ เนี่ยข้างบนที่บุนี่เป็นแบบว่าปิดเสียงหมด งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจะชิมไหมคะคุณคุณน้ำ
ยังไม่ได้ชิม
จะจด ยังไม่ให้ชิม
นักเรียนไปไหน นักเรียนหาย
โอเค งั้นขอบคุณนะคะ
อืม
คุณน้ำเป็นยังไงคะรสชาติ
This is perfect. This is perfect. I love it.
<laughs> อันนั้นมีเบส
มีเป็น green tea อันนั้นมีเบเป็นเป็น
เป็น
green tea นะคะ
อ๋อเป็นกรีนทีด้วยว้าว
อืมใช่ค่ะ green tea แล้วก็มีเป็น spinach ได้ทั้ง antioxidant ได้ทั้งเอ่อโปรตีน
เหมือนป่วยเล้ง
เป็นป๊อปอาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ยังไงมา
เดี๋ยวให้ให้คุณจอยชิม
ค่ะ
เชิญค่ะ เป็นคีโตนะคะ นี่เราเป็น smooth keto smoothie นะคะ ถ้าใครที่บอกว่า on keto program เนี่ย เราแนะนำ เรามี delivery ด้วย
มีความเป็นอร่อยมากเลยอ่ะ อย่างนี้เด็กๆกินได้ไหมเนี่ยอร่อยมาก
<laughs> green tea ทานได้ค่ะทานได้
ไว้เดี๋ยวเข้ามาลองทำกันนะคะ คือจะทำแบบว่าแก้วต่อแก้วเลย เพราะเราจะ
ใช่
สารอาหารก็ยังอยู่ครบถ้วน เพราะว่ามันยังทุกอย่างมันยังเย็นอยู่นะคะ ไม่มีความร้อนมา ทำให้คุณค่าอาหารต่างๆมัน
พี่สอนเอาสติกเกอร์มาติดนะคะว่าสูตรใดเป็นสูตรไหน
ลดลง นะคะ อร่อยมากค่ะ
อ่าอันนี้เป็น green tea
คือทุกสูตรเลยอ่ะเดี๋ยว ใส่กรีนทีจะนอนหลับไหมคะพี่เจ
อันนี้ควรกินตอนเช้าค่ะ
ทั้งตลอดเลย
เออ